สวัสดีครับผมวันนี้เดินอยู่ข้างทางเลยนะ เดินมากินข้าวหาข้าวกิน ร้อนชิบโป๋งเลย ก็ วันนี้วันจันทร์นะ เสียงดังนิดนึงแต่คือว่า ยุคนี้กินข้าวในห้างทุกวันนั่นก็ตายห่าไม่ไหว นะครับผมแต่เป็นข้าวร้านประจำของเฮียเดี๋ยวพาไปดูนะ ข้าวแกง อิ่มอร่อยเยอะถูกเว้ย ข้ามถนนก่อนเดี๋ยวรถชนตายไปโธ่ อ่ะไปเจอกันที่ร้าน
ไปนะจ๊ะอ้วน โอ้สวัสดีค่ะ
มีอะไรกินบ้าง โอ้โห
มาเลี้ยงมาทันอ่ะเหลือหน่อยปลาดุกน่าจะเหลือน้อยแล้วนะ
อันนี้อะไรอ่ะปลาดุกเหรอ
ใช่ ได้อยู่นิดหน่อย ได้อยู่ได้กินคน ทานนี่หรือว่ากลับบ้าน ปลาป่องหรือปลาป่อง
กินนี่เลยแล้วกัน
โอ้ยเอากล้องอ่านไปดูถ่ายไปไม่ใช่
นี่ มีอะไรบ้างมี ต้มจืด ไก่ทอดแล้วก็ปลาดุกนะ สุดยอดขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันร้อนมากไปเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เฮียพาไป ไปดูอะไรก็แล้วแต่ดูไอ้นี่ พานาลายนะ แป๊บหนึ่งกินข้าวก่อน
นี่จ้า
เสร็จเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะช่วยเขาหน่อย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
กลับร้านไปทำงานต่อ นะฮะโอ้โหรถเยอะเว้ย
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนมาดูนี่ เฮียเว้ยจะประกอบตัวนี้เว้ยตัวเนี่ยไอ้ที่มาวันก่อนแซนล็อกเนี่ย นะฮะแต่คือว่า เนี่ยมันมี part ที่มันเป็นสีเข้มเยอะนะทุกคน เนี่ยมันมี part ที่เป็นสีเข้มเนี่ยชุดเกราะของมันเนี่ยไอ้พวกร่องของมันเนี่ยเห็นปะ เฮียคิดว่าเฮียจะ ตัดสีตัดเส้นเว้ย ที่มันเป็นแบบเนี่ยดูดิคือเนี่ย ร่อง สีเข้มมันเยอะเนี่ยทุกคนเห็นปะ เนี่ยดูดิมาดูใกล้ๆเนี่ย เฮียคิดว่า มันต้องตัดเส้นทั้งสีขาว ด้วยแล้วก็สีดำด้วยแต่คือว่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือว่าอยากได้ในส่วนของพวกเนี้ยนะฮะอันนี้เฮียไม่มีเว้ยคือมีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าหาไม่เจอเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดู พวก น้ำยาตัดเส้นไอ้พันนลายของทามิยาที่มันมีสีเทาสีขาวสีมันมีหลายสีเหมือนกันที่ทามิยา หาเรื่องว่ะไปดูกันดีกว่าไหม แล้วเดี๋ยวซื้อกลับมานะแล้วอุปกรณ์หายเอกซีเมนต์เราก็ไม่มีด้วยใช่ไหมฮะ โอ้ ไปซื้อซีเมนต์ด้วยหาเรื่อง ไปดีกว่า พาทุกคนไปทามิยา นี่กำลังนั่งรถไปทามิย่านะนี่ นั่งรถไปก็นั่งดูนี่ไปครับกลุ่มใน Facebook นะครับ GUNPLA of Thailand นะเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับซื้อขาย นะครับผม นะเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ เพียบเลยรอกันอยู่นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มนี้นะจ๊ะ กำลังนั่งรถไปทามิย่าเดี๋ยวเจอกัน
12 seconds later.
ถึงแล้วครับผม สยามทามิยา RCA นะ ปึ๊บ ดีครับ ต้องดิ่ง มาที่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรามาหา อุปกรณ์ของเราเจอแล้วนี่ สีนี่ สีเหลืองส้มก็มี นี่ สีน้ำตาลก็มี สีเทาเข้มก็มี dark brown ก็มีน้ำตาลเข้ม สีเทาก็มี เทาสว่างก็มี สีน้ำตาลก็มี deep brown แล้วก็สีน้ำตาลธรรมดาก็มี มีทุกสีเลยยกเว้นสีดำปะโท นะ นี่ สีมันจะต่างกันอย่างนี้นะ เราก็เอาสี light gray ดีกว่านะเทาสว่างสว่าง ประมาณนี้ ได้ไปแล้ว1ขวดสีดำเรามีแล้วนะฮะแล้วก็ ดู นี่ อันนี้สองอันนี้ต่างกันยังไงสีขาว กับสีเขียวอันนี้แห้งเร็วอันนี้แห้งช้าแค่นั้นเองนะครับผม เราก็เอาอันนี้ไปดีกว่านะ ง่ายๆแล้วมีอะไรอีกนี่เราได้แค่2ขวดแค่นี้ โอ้โหนั่งรถมาเอาแค่2ขวดแค่นี้เหรอไม่ใช่เดี๋ยวต้องดูอื่นอีก นี่ของทามิยาก็มีนะ 5,200 ชุด airbrush นะ มีมาให้เลยนะ มี airbrush แบบนี้แล้วก็มีปั๊มมาให้เลยนะ ก็แล้วแต่คนจะชอบ อันนี้เป็นที่จับชิ้นงานนะ อันนี้เป็นแว่นขยาย นะ อันนี้อะไรอะ ปั๊มลมใช่ไหม อันนี้ก็ปั๊มลม อันนี้ก็ปั๊มลม อันนี้ที่วางสีนะ อันนี้เป็น airbrush อีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นที่ดูดสีแล้วก็ที่วาง airbrush นี่ ประมาณนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ อันนี้ก็คือสี ทั้งหมดนะฮะ เฮียก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าสีมันมีอะไรบ้างนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เยียบเลยนะฮะ นี่นะ อุปกรณ์สำหรับตัด GUNPLA ก็จะมีเบอร์ อันนี้เบอร์1นะ หัวมันจะใหญ่เห็นไหม นี่ แล้วก็ที่นิยมกันก็จะมี 35 กับ 1 2 3 มันจะป้านต่างกันนิดนึงนะฮะ ไอเฮียคิดว่า ใช้อะไรก็ได้ บางคนก็ใช้ God Hand ก็มันก็ เนี่ย มันดูแบบ ราคาไม่ได้ต่างกันมากนะ มันจะมีแบบนี้ นี่ แบบนี้ อันนี้หัวใหญ่ แล้วก็แบบนี้ หัวเล็ก นะ แล้วก็เล็ก นะฮะ แต่คือมันบางไง แต่เฮียนิยมใช้ 35 หรือ 1 2 3 เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้นะจ๊ะ นี่อุปกรณ์เขามีเพียบเลย เฮ้ย นี่ทุกคน มีคนถามมาเยอะเลย ไอ้พวกปากกาพานาไลน์เนี่ย แล้วก็ปากกาตัดเส้นหรือปากกาทาสีโมเดลหรือ GUNPLA นะ มีเพียบเลย นี่ อ่ะ ดู นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่ นี่ เห็นปะมีหลายเบอร์เลย นี่ แล้วก็นี่ นะฮะ เยอะเลยนะ แล้วก็สีเยอะแยะเลย นี่ ไอ้ airbrush อันนี้แบบ เป็นหัวปืนเลย แล้วก็มีเป็นแบบนี้นะครับ มีหลายยี่ห้อนะ tamiya ก็มีสปาแม็กคือทำคู่ คือเขา cross กันนะฮะ แล้วก็มีตัวดักลมนี่แบบนี้ แล้วก็สเปรย์กระป๋องนะ ลมกระป๋อง แล้วก็มีสาย มีอะไร เยอะแยะเลย นี่จานทรงจานสี โอ้ยพี่ อุ๊ย มีแมสด้วยแมสทามิยาน่ารักมากเลย150 บาทซื้อไปเก็บไว้ดีกว่านี่1อัน อันนี้ก็เป็นแผงกระดาษทรายนี่เพียบเลย เยอะเลยนะ หลากหลายยี่ห้อมีให้เลือกสรรสำหรับการทำโมเดลนะฮะ ไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่าจ่ายตังครับผมทั้งหมด450 บาทได้เลยครับ ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อย ได้มาเอาแค่นี้แหละพอแล้วนะไม่มีอะไรมากมายซื้อนิดๆหน่อยๆ400 กว่าบาทจับจ้าไปนะฮะไปดีกว่ากลับเรียบร้อย เดี๋ยวไปถึงออฟฟิศนะเดี๋ยวจะไปเทสให้ดูนะ ไอตัวอะไรนะพานาลายสีเทานะเดี๋ยวหา เหยื่อก่อน ล่องไอ้GUNPLAที่เป็นสีเข้มๆน่ะเดี๋ยวใช้อันนี้ตัดเส้นเลย เดี๋ยวดูวันนี้ก็มาซื้อของนิดๆหน่อยๆ400 กว่าบาทก็มี ได้เมตรอันนึง แล้วก็ อันนั้นลายสีนี้ นะสีเทาสีขาวๆอ่ะแล้วก็กาวอันนี้กาวประสานGUNPLAนะ แห้งเร็วนะแล้วก็แมสเนี่ย ของทามิยะแค่นี้แหละ โอ้โห ไม่คุ้มค่ารถเลยมั้งเนี่ยแต่ก็ได้อุปกรณ์จากเซเว่นอีกไอสเปรย์แอลกอฮอล์นะโอเค ไปเจอกันกลับแล้ว
Eventually.
กลับมาแล้วครับผม ไปขึ้นไปดูกันดีกว่าว่า เป็นยังไง วันนี้นะคือกลับมานะลูกค้าเยอะนะก็เลยแบบไม่มีเวลามืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเฮียต้องกลับบ้านเอาเป็นว่าสรุปก่อนละกันว่าวันนี้ได้อันนี้มา2อัน อันนี้150 บาทอันนี้คือซีเมนต์นะก็คือว่าเป็นกาวสำหรับประสาน พลาสติกโมเดลนะและอันนี้พาเนลไลน์สีเทาเทาอ่อนนะเกือบจะเป็นสีขาวแล้วแต่คือว่ามันก็ยังมีเทาเอาไว้ตัดเส้นสำหรับไอ้พวกไอ้อะไรนะGUNPLAสีเข้มๆนะเอาไว้พรุ่งนี้ละกันเฮียมาทำให้ดูนะฮะแล้วก็ได้แมสมาอันหนึ่งนะฮะก็ซื้อง่ายๆ vlog โง่ๆวันนี้ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวจะรีบเอามาให้ทุกคนได้ดูกันละกันพรุ่งนี้ สัญญาเลยนะฮะ ก็คือว่าสัญญาทำไงวะนั่นแหละ พรุ่งนี้ เดี๋ยวไปหาหุ่นด้วยประเดี๋ยวว่าหาหุ่นตัวสีดำๆไม่เจอเดี๋ยวไปหาที่คอนโดนะพรุ่งนี้ มีของออกใหม่ด้วยอะไรหลายๆอย่างเลยติดตามด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้ SD ออกใหม่ SDW นะว่าจะเป็นตัวไหนรู้สึกว่าจะเป็นม้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอางี้ดีกว่าไปพรุ่งนี้ เฮียไม่ได้กินข้าวหมาก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ Vlog Diary ไม่มีอะไรครับผมไปแล้วจ้ะสวัสดีครับบ๊ายบาย